ทีนี้หนูก็มาข้างหน้า นี่ไง หนูมายืนอยู่ตรงนี้ได้ไงเดีย แหว ขอดาวสิขอดาวสิลูก ไหนขอดาวสิ โอ๊ยสิลูก หลุดมันหลุดมือมันหลุดมือโอ๊ย
มันหนัก มันมาอันเบาเนี่ย
เนี่ยขี้ดินแล้ว
นั่งแจกแต่เนาะหรือว่าหัวแปะ
แปรเรียบร้อยแล้ว
คืออะไรวะ
อืม
ผู้หญิงผู้หญิงก็เป็นผู้หญิงนี่เนาะ
เรียนเรียนเรียนงานนะลูกหลานจะดีไหมวะ
ไม่ได้บริสอนเนาะบางทีก็อยู่ท้ายของเนาะผู้หญิง
แมน มันมันมันเหมือนผู้หญิงอะล่ะ
เอาบักซากกับบักจีเหรียญกันกับเหรียญนี่สิเนี่ย ซากกับบักจีน้องอีหนึ่ง เหรียญน้ำกันเหรียญนั่นหน่อยเนี่ยแต่เต้ยเนาะ
อันนี้กับในห้องนะแล่นเขาแล่นออก
อืมอืม เออไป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 กาแฟไป
เอาเลย สองคนเขาเอง
มันมันมีโมพอดี
โอ้ยเพชรไม่ต้องลูกเพชรไม่ต้อง
สอนเบิ่งมามันในที่ยังเขียนขันเขาเป็นออกมาได้
เช็ดหมูกให้ เช็ดปากเออเช็ดปาก
ปากปาก <laughs> เถียงตัวเขาว่าได้เลย <laughs> เขารู้หมด
เนาะ หัวพอไหนได้มาเด็กหน่อยพวกนี้เนี่ยพอแล้วลูกพอแล้ว
ผ่านไปแล้วนาง
นั่งนั่งเออน้องน้องเอาเช็ดเช็ดให้น้องเออ
<laughs> นาง
ให้พี่ปอย
โอ้เผ็ดอะลูกเผ็ดอะไรคะ
เออ
เอาเอาเข้าปากเอาเข้าอร่อยไหม อร่อยไหมคะมามายายมัดผมให้ก่อน
เอามันจะมาตรงยักไหน เหลือจะต่ำปลากุ้งอะ
นอนตื้นขึ้นเลยเลยเป็นไงมึงจะว่า
ไหวเนาะ
อืม เขาไม่ให้ ขายอะไรคะ ขายข้าวผัดเหรอคะ อ่าไปไปเที่ยวไหนคะใครจะไปบิ๊กซีนะ ก่อนนอนวางเถอะบิ๊กซีบิ๊กซี เซเว่นเซเว่นเขาว่า <laughs> ใครจะไปโลตัสฉันนะสิฉันนะสิใครจะไปบิ๊กซีฉันนะสิฉันนะสิ โอ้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 ยกลัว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 โอ้ยกลัวแล้วค่ะ กลัวแล้วจ้าคนกลัวแล้วค่ะคนสวย เย็น กลัว ได้เข่าร้ายแม่แต่ได้เข่าร้ายค่ะตากปู
เรียน ตามอยู่ยันนี่จ่อยบ่
น เอา
มึงอยู่ยันนี่จ่อยบ่ มึงอยู่ยันนี่จ่อยบ่ เอา
ล้างมือ
วางอยู่ เขาหายเกี้ยนบ่ลาบาติสั่งบ่รู้จักเบอร์อีจ่อย สั่งตำบักหุ่งไหมแม่ เขิน เออสั่งให้ประตูแน่อ่อนไหน
ตำปลาทะเลคือเก่าเดี๋ยวรส
ตำปลาทะเลคือเกาโคกหนึ่ง
เปรี้ยวหวานคือเก่านี่
เปรี้ยวหวานโคกรสหนึ่งเออ ว่ากันเนี่ย
โอ้ให้เบิ่งพี่เนี่ย
อ้าวอ้าวเอออ้าวอ้าวนั่น อันนี้ค่าก่อนสวัสดีค่ะ เออ อันนี้บอกไอ เออเอาซ้ำนี่ละ กับเจ็บ แต่เพิ่ง